อ้าวท่านผู้ชมเข้ามาดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ครบ 1,000 ไลค์ด้วยนะครับผมโอเค thank you มากเลยใครพร้อมแล้วก็ let's go ไอ้กันเปิดคลิปนี่คือมึงเดินมาข้างหลังกูเลย โอ้โหเกิน
ใช่
เอาล่ะวันนี้นะครับผมมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์มากๆใช่ไหมกันบอกว่าอะไรนะพี่ครับพี่ครับ
ใช่
ใช้ผลปีศาจผลบอมไป
โอ้ย
vs กับเจ้าทะเลหน่อย ซึ่งไอ้กันเนี่ยเห็นโคตรเยอะเลยใช่ไหม มันมีผลอะไรบ้างอะที่คนดูอ่ยากดู
ใช อ่ามี
ดีครับดีครับดีครับ
โมจิมีหลายผลเลย
ฮะ อ๋อโอเคครับดีครับผมคุณมิ้นมีอะไรครับผมวันนี้ คือว่าผมอัดคลิปกันอยู่นะตอนนี้แล้วคุณมิ้นเป็นคนวาดปกให้ผมใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคคุณมิ้นงงตอนนี้เอาละแล้วไงต่อนะการมีผลอะไรบ้างนะพูดใหม่
ตอนนี้ที่ผมเห็นนะคือมีผล โมจิแล้วก็ผลอื่นๆอีกมากมายที่ว่าตอนนี้คือทำแค่ผลเดียวนะ
ใช่นะครับก็คือว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับคือว่าพวกผมเนี่ยน่าสนใจคือผลบอมเว้ยคุณผู้ชมคือแบบมันเป็นผลที่ค่อนข้างจะไม่มีคนเอาไป
ยางล่าสุด
PVP เอาง่ายๆเลยนะครับเป็นผลที่ค่อนข้างกระจอกมากๆโคตรกากประมาณเนี้ยเข้าใจไหม ก็เลยวันนี้นะครับเราทำการเอาผลบอมเนี่ยไป vs กับเจ้าทะเลนะครับทั้งหมดวันนี้น่าจะมี3ตัวหรือ4ตัวไม่รู้นะเดี๋ยวคุณดูก็ลองไปดูแล้วกันนะครับผมเอาละก่อนจะดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะถ้าเกิดว่าอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันด้วยละกันเนาะเอาละไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า Let's go คนดูเร็วๆนี้จะมีคลิปแกล้งเจ้าทะเลด้วยนะ ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ID Pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู เหี้ยอะไรของมึงวะ โอเคนะครับผมเอาละตอนนี้นะครับผมเจ้าเลเกิดแล้วนะครับผมจะตีทั้งหมดเนี่ยคลิปนี้น่าจะมา3ตัวนะครับ3ตัวแล้วกันคลิปที่แล้วเราใช้ผลนะ ผลอะไรน้อง น้องดิวนะครับน้องดิว
อยาก
ผลยางใช่ไหมคุณผู้ชมก็คอมเมนต์กันมาว่าพี่อ้นครับเอาผลนั้นไปสู้หน่อยเอาผลนี้แต่ผมถูกใจไว้ทุกเม้นเลยที่คอมเมนต์บอกว่าเอาผลบอมครับพี่นะครับเรียบร้อยกูเอามาเลยวันนี้นะครับผมบอกก่อนนะครับขั้นตอนของเราการที่เราไปสู้กับเจ้าทะเลครั้งนี้เนี่ยผมบอกก่อนมันจะมีเงื่อนไขนะคนดูก็คือว่าผมเนี่ยจะเอานะผมดาบด้วยนะผมจะสู้กับดาบแล้วก็ใช้เป็นผลบอมด้วยเช่นกันนะครับการที่ผมจะสู้เนี่ยผมบอกเลยว่าคลิปนี้เราน่าจะอยู่ได้แค่บนเรือนะครับเพราะว่าไม่รู้นะผมจะลองเสี่ยงดูแล้วกันผมคือมันต้องอยู่บนเรือคุณผู้ชมเข้าใจไหมคือถ้าผมลงไปปุ๊บเนี่ยผมไม่มีผลบินนะครับ skill บินมันไม่มีเลยนะคนดูผมก็เลยน่าจะไม่ไหวนะครับผมน้องเขาเข้ามาได้ปะโอเค เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาใจดีใจดีโอเคนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์และกดแชร์แล้วกด Subscribe คลิปนี้ด้วยกันเนาะเอาละเดี๋ยวผมทำการตัดไปตอนที่ผมเนี่ยไปเจอมันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยว่ามันสีอะไรนะครับผมคนดู เอาละมาเร็วนะครับผมถึงละถึงละโอ้โหทำไมเรือพี่มันเละวะฮะโอ้ my god นี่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 มาแล้วครับคนดู
พี่อ้นพี่อ้นพี่อ้นมันมีบั๊กนะมันมีบั๊ก
ว่าไง ว่าไงบักอะไร ฮะ
สามารถเอาเรือ Goblin Boat ไปลากเจ้าทะเลได้
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วมันทางไงโหดปะเอ้ยเฮ้ย โอ้โหใช้ไม่ได้เลย จะตายเรือจะแตกใครก็ได้เอาเรือเอ้ยมีคนเอาเรือมาอยู่โอ้โหแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยากมากว่ะ
พี่อ้นพี่อ้น
<laughs> กูใช้ผลบอมสู้กับเจ้าทะเลกันเหรอนี่ไงนี่เฮ้ยโดนโดนโดนน่าอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่อ้นหนีก่อนหนี
ใจเย็นใจเย็นแป๊บหนึ่งแป๊บ
ขับเรือไปคืนก่อน
น้อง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 ขับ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 เออใช่มีคนขับเรือพี่หน่อยขับเรือพี่ขับเรือพี่เลยขับเรือพี่เลยบึ้มไปเลยจ้าโอเคเฮ้ยว้าวว้าวโอเคนายซื่อเรียบร้อยกูน่าจะตายแล้วโอ้โหไปแล้วครับคนดูครับผมคนดูมันยากมากนะผมใช้ผลบอมสู้กับเจ้าทะเลเฮ้ยขับเรือมาใกล้ๆพี่ได้ปะพี่ว่าพี่ตายว่ะ เฮ้ยพี่ว่าพี่ตายว่ะ ฮะพี่ตายว่ะดูทรงละโย่
พี่อ้นเมื่อกี้หนูไปเด้งหน้าเจ้าทะเลอะ
ไลโอ ไลโอ
เมื่อกี้หนูไปเด้งตรงหน้าเจ้าทะเลหนูเลยเด้งกลับมา
ว้าว สุดยอดน้องโยโย่มาดิโยโย่โยโย่ ยังจูได้อยู่นะคนดูไปโยโย่ตรงหน้ามันโฮโฮโฮกูโยโย่กูจะตายแล้ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาเรือไม้พี่หน่อยเอาเรือไม้พี่หน่อยเฮ้ยไอ้น้อง love ไอ้น้อง love ทุกคนเฮ้ยมาช่วยกูหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยจะตายแล้วเดี๋ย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 วมาแล้วพี่เดี๋ยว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 กูตายอ้าว
แตก
กูตายดิว ชิต
หนูใกล้แตกหนูก็ใกล้แตก
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้น้องดิวเนี่ยขับเรือนะครับขนาดเจ้าเลตัวแรกผมก็เหนื่อยละผมจะบอกเลยผมจะใช้ skill ก็คือว่าผมน่าใช้แค่ skill เดียวได้นะครับ น่าจะหลาย skill เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันผมจะลองดูเนาะคนดู ถ้าผมต้องกระโดดด้วยไม่งั้นมันจะโดนเรือเวลาโดน bomb อ่ะเอานะบิวปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บอ่ะกลับเรือของเรา
ทำได้
โอเคไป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 
โอเค
ขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลย
ใช่
<laughs> ผลบอม vs กับเจ้าเลกูชอบจริงๆเลย มาดิ ว้าว ว้าว
คลิปหน้าต้องเอาผลกับวิตี้ตื่นแล้วมั้ง้
เฮ ยใจเย็นๆเฮ้ยดิวรอพี่ก่อนโอ้ shit กูตายดิวพี่ตายแน่ๆพี่ตายแน่ๆเลยเอง
ไม่พี่โอ๊คถ้าขึ้นเกาะอะถ้าขึ้นเกาะมันจะเป็นตัวรอดเจ้าเลย้
โอ ไปลุยเฮ้ยขอบคุณมากครับฮิวเลือด คนฮิวเอ้ยโอ้โหดิว ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้ดีตรงนี้ดีเลยน่ะมันโดนเรือปะเนี่ย skill พี่อะใช่ไหม
ก็โดนอยู่นิดนึง
ไม่ดีแต่คุยเยอะเลย
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
เฮ้ยไปที่อื่นดิเฮ้ยระวังระวังระวังไอ้ดิวดิวมึงจะตายนะพาตายนะ พาตายนะดิวดิวรอพี่ก่อนรอพี่ก่อนดิเฮ้ย
เมื่อกี้โดนอะไร เมื่อกี้โดน เรือมันแรงเกินพี่ออนเรือมันแรงเกิน
โอเค แรงจัดเลยนี่ไงผลบอมเบียดกับเจ้าเลได้จริงๆด้วยนี่ไง กลับมาแล้วกลับแล้วโอ้โหคุณผู้ชมครับถามว่าการสู้มันยากไหมผมบอกตรงนี้เลยว่าโคตรยากนะครับ โอเค ต้อง save เรือนะดิวระวังนะเว้ย ตอนสุดท้ายเราแบบพี่อ่ะพี่อาจจะไม่ได้กล่องนะเว้ยเพราะเองเลยนะ <laughs> เพราะว่าเรือไม่จะระเบิดแล้วไงเข้าใจปะ
ไม่รู้ว่าเรือมันถอยหลังไม่ได้
โอเค
เมื่อกี้เรือถอย
เดินหน้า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 เฮ้ยรอก่อนรอก่อน โอ้โหฮิวเรือได้ไหม <laughs> ซ่อมเรือได้ไหมซ่อมเรือว่ะพี่เบคเอาแบบ
ไม่ได้
เนี่ยซ่อมเรือด้วยนะเฮ้ยไปอยู่ใกล้เก่าทำไมอ่ะ เอ้า
ไม่รู้ อยู่ๆเจ้าอะไรมันก็มาเกิดตรงหน้า
จะไป โอ้ shit โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้ โอ้เลือดเหลือนิดเดียวเฮ้ยอย่าใช้ skill ใส่ดิ โอ้ my god มีคนใช้ skill ใส่แล้วผมไม่คนดูมันเลยเป็นแบบนั้นนะ <laughs> ดิวอยากเข้าไปใกล้เจ้าเลนะออกมาเลยออกมาเลยเพราะว่า skill ผลปีศาจของคนอื่นอ่ะมันจะเข้าไปเองอยู่ไกลๆไว้เดี๋ยวพี่ออกเดี๋ยวพี่เข้าไป โอเค
เรือถอยหลังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ
โอเคมีคนเอาเรือมาอยู่นะเฮ้ยเรือล่มแล้วว่าแล้วนี่โอเคมีคนนี่อยู่ดิวแต่ว่าเรือนี่แบบถ้าโดนทีเดียวนี่กวดน่าจะพังอะนะ <laughs> โอเคพอดูผมต้องอาศัยอยู่ในเรือลำนี้ก่อนนะครับ ผมคิดว่าเราน่า
หนูว่าอาศัยอยู่เรือคอฟฟินโบ๊ทคนอื่นน่ะตอนเนี้ย
ไหนเอามาดิเอามาดิมีเหรอ
เออเปล่าอ่ะมันกำลัง AFK รอให้คนอื่นติดเจ้าเลเสร็จอ่ะ
โอเคเอามาได้ไหม อ๋อนู่นนะเห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ไม่ได้ มันนั่งบนกันมัน
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้วโอเคครับคนดูครับเดี๋ยวผมทำการตัดไปตรงที่ตอนที่ผมเนี่ยตีกันเสร็จเลยดีกว่านะครับผม เอาล่ะคนดูครับผมตอนนี้ก็สู้เจ้าทะเลนะครับผมมันใกล้ตายแล้วตอนนี้โดนฟีนิกซ์ ลุมนะครับผม <laughs> คือฟีนิกซ์นี่คือแบบตัวป่วนสำหรับเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ผลบอมถามว่าสู้ได้ไหมนะผมจะบอกเลยว่าสู้ได้นะครับอันนี้ผมพูดจริงๆเลยนี่เห็นปะโอ้โหผลบอมสู้ได้จริงนะครับ ไม่ได้โกหกด้วยเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าได้ผลได้กล่องอะไรนะครับ
เห็นแล้วเห็นกล่องแล้ว
กล่องดีไหมโอ้เกลือกูรู้เลยที่มึงไม่ตะโกน ผลบอมครับผมใช้ผลบอมสู้จริงๆโอ้โหมีคนฆ่าดูกูตายโอ้เชิดกูกินผลแล้วก็ฆ่ามันทิ้ง ไหน
หนูได้ผลสายฟ้า
เอามันตายแล้วโอเค ได้มา3 gem เองอะตอนนี้
แต่ได้เพชรคุ้มดี
โอเคครับปะ เดี๋ยวเราก็ทำการไปดูตัวที่2กันเลยดีกว่านะครับ ว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่านะครับผมคิดว่าได้อยู่แล้วแหละนะครับสำหรับผม <laughs> โอเคปะลุย เอาล่ะครับผมคนดูครับอันนี้ก็คือเซิร์ฟที่2นั่นเองนะครับทำไมเรือเป็นอย่างนี้
แต่แรงน้ำหมด
โอเค ไอดิว เรือเป็นอะไรของกูตก
เรือไม่เติมน้ำมันนะพี่อ้น
ใช่เรือลืมเติมน้ำมันไม่รู้ว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ เพราะว่าโอ้ครึ่งแล้วครึ่งหลอดแล้วเฮ้ยดิวรอพี่ก่อนรอพี่ก่อนรอพี่ก่อนดิวเอ้ย
ไม่น่าจอหนูรูดมันหน้าจอบั๊กอ่ะพี่อ้น
ใช่เหรอเอาดิวเองตาย ได้ไหม โอ้โหดิว
โอ้โห
เองตาย
แตก
แต่ก็
เดี๋ยวไปหนูทันแน่พี่อ้นหนูทัน
ทันอยู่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  <laughs> โอ้ my god
พี่อ้นคือเมื่อกี้หนูตกโลกแล้วหนูเห็นอะเจ้าทะเลมันมุดใต้เกาะ
ใช่เหรอ
เออใช่
โคตรเฟี้ยวเลยว่ะพี่ว่า โอเคปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปข้างบนฟึบนี่ เขาเรียก combo เขาเรียก combo เขาเรียก combo กับดาบกับผลกับอะไรมั่วมั่วหมดมั่วหมดตอนนี้แล้วก็กลับเรือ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 ได้ไหมกลับเรือกลับเรือก่อนไม่ไหวโอเคโอเค cooldown cooldown ก่อนรอ cooldown ก่อนคุณผู้ชมรอ cooldown แล้วก็ปล่อยระเบิดไปทีนึง ถึงไหม ถึงโอ้โหเจ้าเลอ๋อโดนโดนโดนนึกว่าเจ้าเลหลบได้โอ้โหมึงจะพิ้วเกินไปนะเจ้าเลไอ้บ้าเอ้ยมาคุณลุยเลยละกันนะนี่ เบ้งแล้วก็เบ้ง combo กับดาบเบ้งแล้วก็เบ้งเบ้งเบ้งเอาชิบหายหายไปแล้วโอ้ ไป ลุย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 มีคนปั่นบนเรือด้วยเนี่ยเห็นปะคุณดูครับส่วนมากเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยอย่าลืมนะเอาใครมีเรือเนี่ยถ้าใจดีนะครับผมไม่รีบมากก็เอาเรือมาให้เพื่อนได้นะครับเพราะว่ามันจะช่วยเพื่อนๆเนาะส่วนมากเขาแบบบางคนน่ะเขาอาจจะมาเพิ่มเลือดบนเรือได้นะครับผมอันนี้คือดีเลยนะครับโอเคนี่ combo ไปอุ้ย combo ไปเลยโอ้ผมจะตายปะเนี่ยโอเค รอดอยู่น่าจะรอดได้เนี่ยโอเคผมกดคีย์บอร์ดรัวหน่อยนะ น่าจะรำคาญกันหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ตอนนี้เนี่ยผมใกล้ตายเฮ้ยไม่ตายหรอกผมโหดตรงๆเลยผมโหด ผมเวอร์จัดอะเข้าใจปะคือเจ้าเลผมแบบได้หมดทุกตัวใช้ผลบอมตบเจ้าทะเลก็ทำมาแล้วก็คือคลิปนี้นะครับไม่รู้ว่าผลอะไรผมก็ทำได้แค่คุณผู้ชมขอมาแล้วผมต้องกลับเรือเร็วๆกลับเรือเลยโอ้โหเกือบตายครับผมคุณดูปั๊มยาก่อนทีนี้ปั๊มยากูเรียกซะแบบ <laughs> ปั๊มยาเลยเดี๋ยว
ไม่อย่าเรียกว่าช่วยตัวเองเหมือนพี่กันแล้วกัน
โอ้โหใช่เหรอมันพูดช่วยตัวเองเหรอ
เออพี่กันเรียกแบบนั้นแหละ
ไม่ได้นะคุณดู โอเค กูจะโดนดราม่าปะเนี่ย <laughs> ไม่น่าโดนนะคนดูไม่รู้นะ <laughs> แต่ก็ขอโทษแล้วกันนะครับ
พี่กันน่ะเรียกแบบนั้นพี่กัน
ถ้าใครไม่ชอบใช่ไอ้กันนะไปด่ากันซะ <laughs> พูดเล่นนะครับผมก็เอาฮาละกันนะคนดูโอเคเบ้งเบ้งโอเค skill C นี้รู้สึกว่าจะทำ damage ค่อนข้างจะรัวแล้วก็ถือว่าดีมากนะครับผมโอเค combo พอละเราอยาก combo นานนะเวลาใช้ผลพวกเนี้ย ถ้าเราใช้ผลที่มันบินไม่ได้แล้วมาตีเจ้าเลนอ่ะถามว่าตีได้ไหมผมพูดตรงๆเลยว่าได้นะครับแต่ผมขอให้เป็นเรือที่ค่อนข้างจะแบบดีๆอ่ะ คนดูเข้าใจไหม คือมันต้องเป็นแบบเรือที่ดีๆพอสมควรเลยนะครับผมถึงจะทำแบบนี้ได้เนาะโอเคตอนนี้เจ้าเลใกล้ตายแล้วแหละถือว่า ตัวที่2เนี่ยผมตีค่อนข้างจะพิ้วมากๆนะพิ้วเลยพิ้วแบบพิ้วจริงอ่ะคนดูเนี่ยผมเริ่มแบบชินกับผลละนะครับอันนี้คือผมชินละเริ่มชินนะตอนแรกๆเราไม่ค่อยชินใช่ไหมเนี่ยเราสามารถ combo กับดาบได้นะครับแล้วก็ combo กันได้รัวๆเลยครับนี่ ปุ๊บแบบนี้แล้วก็กลับเรือได้นะครับนี่ โอเค combo เรียบร้อยตายแล้วตายแล้ว
เนี่ยไหนอะ ดูเลย
น้องทันปะเนี่ย น้องมาทันปะ
ดูเห็นเรียบร้อย
โอเคเรียบร้อยแล้ว โอ้โหกล่องกากอีกแล้วทำไมวะเนี่ย ได้กล่องโคตรเกลือเลยดิวโอ้โหพี่ได้5 gem ว่ะแล้วก็ได้ผลเลยมาผลเลยนะ
วันนี้
ผลยีราฟคอยาวปะ
ทุกคนโกโก
ใช่ไหมผลยีราฟคอยาวใช่ไหมเอาไป
คอยาวคอยาวคอยาว
ซะ โอเคผมก็ตัวที่2ประมาณนี้นะครับถือว่าผลบอมทำ damage ค่อนข้างจะดีไหมเนี่ยนะครับดิวพี่ขอลองได้ไหม ขอลองนิดหนึ่งนิดหนึ่งแล้วกัน
ได้เลยได้เอ้ยแต่
คนในเซิร์ฟอย่าด่าเอ้ยอย่าตีผมนะ
อย่า
นี่ เดี๋ยวขอ skill C แล้วกัน
4,000
4,000 อ่ะคนดู มันไม่น่าแรงขนาดเวอร์ขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าตีได้เนาะสำหรับ ผลบอมนะครับทำ damage ได้ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับดีอยู่นะไม่ได้ดีมากนะครับ
อ่ะ หนูให้ค่าหัว
โอ้โหขอบคุณมากครับเอาละป้าเดี๋ยวเราทำการไปตีตัวสุดท้ายดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้กล่องอะไรด้วยละกันนะครับ ก็ผลบอมก็ถือว่าดีมากแต่มันไม่ดีตอนที่กูจะกลับเนี่ยแหละโอ้โหต้องรีบกลับเรือเลยนะครับใครใจดีนะครับผมเวลาเราตีเนี่ยก็อย่าลืมเอาเรือมาให้เพื่อนด้วยละกันนะบางคนก็อาจจะใช้ผลแบบนั่นแหละนะครับผมอ่ะนี่เห็นปะขึ้นมาได้เลยนะครับ ปาเขาดูครับเดี๋ยวเราไปตีตัวที่3กันเลยดีกว่าโอเคครับผมมาตัวสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมครับเราใช้เป็นผลบอมนะครับผม ตัวนี้นะครับไอ้กันมาเป็นเอ้ยกันมาด้วยว่ะเฮ้ยโคตรเอาว่ะคนดูครบแก๊งนะครับผมตัวสุดท้ายครบแก๊งเลยเอาล่ะคุณผู้ชมครับผมช่วงนี้นี่คือผมไม่รู้ว่าทำอะไรดีนะ คุณดูลองคอมเมนต์กันได้นะครับผมแต่ว่าบอกเลยว่าเร็วๆนี้มีแกล้งเจ้าทะเลแน่นอนนะคุณผู้ชม ใช่ไหมน้องดิวไอ้ลอยกันไหมไอ้ กันจะมาด้วยอ่ะรอมันซะโอ้โหมันจะมาด้วยมันไม่บอกเรานะครับคุณผู้ชมเอาล่ะคุณดูครับเดี๋ยวผมทำการกอคลิปนะครับก็เจ้าทะเลเกิดตรงนู้นเนาะ ประมาณตรงหลังนู่นนะครับผมเอาล่ะดิวเองขับได้ไหมพี่เองขับ
ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับใกล้จะถึงละเจ้าทะเลนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยไอดิวเนี่ยทำการอาหากล่อง mythic ได้ทั้งหมดเนี่ย5กล่องแล้วใช่ไหมตั้งแต่เล่นมา
แต่หา
คือเกินไปอ่ะไอการทำแบบเขาได้ปะ
เราเปิดกล้องอยู่เนี่ย
ไอการแม่งเมา ไอการแม่งอึ้ง ไอการพูดไม่ถูกถึงกับเงียบ
นะ
ใช่ไหม
ด้วยกันเนี่ยหนูเปิดกล้องอยู่
What <laughs> อะไรเอาเลยกูเอาเลยเนี่ยเอาเลยกลัวอะไรอ่ะ
ก่อน
เฮ้ยชโนด
กลัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเรือละเอาเรือเอา
เกียร์โอ้
เรือใครปล่อย
เรือพี่ เรือผี
ใครบอก
พี่อ้นเรือผีมันอ๋ออยู่นู่นไง กลัว
เรือไปเอาเรือกลับมาให้ได้นะมึงเอ้าแล้วผมก็ตายดิอย่างนี้เอ้า
เรือ
แล้วจะออกเรือกันทำไมวะนั่น ผมว่าผมตายแน่ๆเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่าผมไม่มีเรือนั่นเอง เอ้าแล้วไม่เอาเรือให้พี่แล้วเหรอเอ้ากูตายฟรี
ตาย
เมื่อกี้กระโดดแล้วอยู่เรือมันกระเด็นไปโคตรไกลเลย
แล้วอีกจะลงมากันทำไมกันเอ้า easy
อ่า แล้วไม่บอกอ่ะ
กูตาย
เอาตาย
easy ครับคนดู
อ่ะพี่อ้นหายไปไหน
โอเคก็ดูครับมาแล้ว เมื่อกี้นี่คือตายกันใช่ไหม โคตรเซ็งเลย้
ได
นะครับผมคุณผู้ชม
เป็นการป้อนยาเรือ
ไม่ทำ damage เลยอ่ะการใช้ผลอะไรนี่ตอนนี้
เอ
ผลพี่ตื่นเหรอ
อพี่ตื่น
เอาอีกแล้วผลพี่ตื่นโอเคชิวๆ เอาล่ะมาลงเลยละกัน อย่าเพิ่งนะขับเรือไว้ก่อนนะกัน อย่าเพิ่งลงเรือ โอเค โอเค combo เลยครับ combo เลยคนดู combo ได้ combo ปลา combo ได้ combo ปลา ชิวๆครับ
หลังเจ้าทะเลละกัน
โอเคตีหางเรื่อยๆเลย ตีหางมันเรื่อยๆเลย ตีหางมันได้รัวๆนี่ไง
นี่นี่เจ้าทะเลคิดว่า เก่งเยอะเหรอ
ผลบอมก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย
พี่อ้น หนูขอไปย้ายจุดเรือก่อนนะเมื่อกี้จุดเมื่อกี้มันอยู่ตรงหาเจ้าเรือ
จุดอะไร
จุดที่เรืออยู่มันอยู่ตรงหาเจ้าเรือเมื่อกี้ เดี๋ยวเรือแตก
โอเค ถึงเรือละ อู้เรือแล้วไปขับเรือไปไกลๆกันนะ ขับเรือไปไกลๆหน่อยโดน damage ของเจ้าทะเล
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเพื่อตัวเอง
ของวัยรุ่น
ฮะ
เนี่ย อย่าพูด
คำมือนี่โคตรอับปีเลยนะเว้ยกัน รู้ไหม
พี่อ้นบอกดูไม่สังเกตเรื่องแบบเนี้ย
เอา ของวัยรุ่น
โอ๊ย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 ออกไปข้างนอกหน่อยออกไปข้างนอกหน่อยโอเคกัน
อื
ออกไปข้างนอกหน่อยเดี๋ยวพี่ตายไอ้บ้าเอ้ยโหดเกิน
ม มันรุน
ฮิวต่อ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 
มันรุนแรง
ยาวๆครับ โอเค
มาหาแล้ว
มาต่อไป
วิญญาณ
วู้ฮู้
เป็ดมาหา
โอ้ โดดไปเนี่ย
เฮ้ยมันหนีมันหนี
นู่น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  ขับไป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  โอเคผมแบบนี้แหละ
ไปเลยครับ
เล่นตามมันเล่นตามมันเรื่อยๆนะครับผมไล่ตามทะเลไป เพราะว่าผล skill มันไม่มีบินนะเนาะต้อง
แล้วพี่อด
นั่นก่อน
เมื่อกี้เกือบไปแล้ว
โอ้ยพี่ตาย
โอ้ไม่เฮ้ยเรือผีสิงเรือผีสิงเรือผีสิง
พี่ตาย โอ้พี่ตายน้อง พี่ตายแล้ว
โดดอยู่นะ
อยู่นี่
พี่อ้นเมื่อกี้พี่กันเกือบ
กูอยู่นี่ โอ้กูโดนขังกูโดนขัง
แป๊บ
shit โอ้
เชด here we go again
โอ้ รอกูก่อน
หยุดเรือละ
โอเคฮิวก่อนละกันเอาละไปขับเรือต่อเลยเดี๋ยวพี่ขับเอง
ง่ายๆคือหมุนแขน
มาเลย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 
เพื่อฮิวตัวเอง
หมุนแขนและฮิวหมุนแขนและฮิวเห็นมี spoil ใหม่มาด้วยนะ เรื่องของอะไรนะผลแสงใช่ไหมอู้เรือแตกโอ้ shit โอ้ shit คนผู้ชม
หาเรือใหม่หาเรือใหม่
หาเรือใหม่ครับผมคนดูหาเรือใหม่ไอ้นี่มันใช้ skill อะไรวะเนี่ย โอ้จะตายเอากันพอดี
พี่คนตอนมันใช้ skill ก็ไปยืนบนโดมมัน
โอเค ฮิวก่อน
ไม่มันยืนไม่ได้บาง
ใช่ เราก็เล่น safe หน่อย
ไม่อยู่ไม่ได้อ่ะ
เอาล่ะคนดูครับเดี๋ยวผมทำการตัดคลิปไปตอนที่เจ้าเลตายดีกว่านะครับเพราะว่าผมคิดว่าผมน่าจะบวกไม่ได้แล้วปะ เพราะว่าต้องโจมตีระยะไกลอย่างเดียว skill เดียวอย่างเดียวเลยคนดู
ไม่รู้นี่ไม่รู้นี่
โอเคไปเดี๋ยวทำการตัดคลิปตอนที่มัน
เบอร์
นั่นแหละผมใกล้ตีมันตายเลยดีกว่านะครับ
หรอก
ระเบิด combo ไป
เดี๋ยวพี่อ้นอยู่ตามหา
combo ไปยาวๆครับผมจังหวะนี้ combo ไปยาวๆ combo ไปยาวๆโอ้โหยาวๆแล้วกูใกล้จะตายแล้วครับจังหวะนี้ผลบอมโคตรเฟี้ยวโอ้โหรอพี่ก่อนฮิวก่อนขอฮิว
เล่นของใส่จ้าทะเลเล่นของใส่จ้าทะเล
ตาม
ใช่มันใกล้ตายแล้วเฮ้ย
ของเล่นของ
มันรีบอะไรของมันวะนั่น
นี่
บุช
พี่อ้นเปิดต่อเลย
ตายซะ
มันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วเอามัน
ไอ้กิ้งกือทะเลผสมปลาโลมา
อะไรนะปืนเลยนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ้
ปืนทะเลผสมปลาโลมา
ไม่มีอะไร โอเคอะผมกดมั่วๆเลยนะเบ้ง
ตายซะ
เบ้งตายซะ easy
นี่มันตายแล้วมันตายแล้วผมเกลือผมได้เป็นคนที่เกลือที่สุดในโลก
เรียบร้อย โอ้โหผลบอมโคตรโหด
โทษ
โอ้โหกล่องเกลือชิบหายเลยคลิปนี้ <laughs> โอเคนะครับผมเอาละประมาณนี้
เอ้ยแต่ตอนหนูตีตอนนั้นหนูไม่เกลือ
<laughs> ใช่เหรอ
เออได้ผลฟินิกอะ
เออเห็นอยู่เห็นอยู่เอาล่ะคุณดูครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะครับใช้ผลบอมมาตีเจ้าทะเลนะครับก็ถือว่าโหดเลยทีเดียวนะครับผมผลบอมก็สามารถสู้กับเจ้าทะเลได้นะคนดูอย่ามองข้ามมันว่าเฮ้ยมันกระจอกอ่อนอะไรอย่างงี้นะครับมันก็สู้ได้เหมือนกันนะ <laughs> ถือว่าโหดเลยแหละนะครับผม combo ก็ได้ดีเหมือนกันนะครับเอาไปซะคนอื่นเอาไปกิน เอาล่ะคุณดูนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์
เทคนิคเด็กดีคือออกจาก
และกดแชร์กดติดตามด้วยกันนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคนดู อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่าอยากให้ผมเนี่ยเอาผลอะไรมาเวียดกับเจ้าทะเลนั่นเองโอเคครับแต่วันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ้าเด็กๆบ๊ายบายครับผม see you ครับคนดู เหี้ยอะไรของมึงวะ
<laughs>